ค่ะขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับโอกาสอันดีที่ได้มีโอกาสมาแบ่งปันพระวจนะคำของพระเจ้ากับพี่น้องในภาคบ่ายนะคะ จริงแล้วในเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่คริสตจักรให้เป็นเดือนสำหรับการขอบพระคุณแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย ตอนที่ ตัวเองเนี่ยจะโตที่อุดรแล้วก็อยู่โบสถ์ที่อุดร ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยที่โบสถ์ตามต่างจังหวัดเนี่ยจะมีวันที่เขาเรียกว่าวันขอบพระคุณ ซึ่งเป็นวันที่สมาชิกเนี่ยเขาจะเอาของที่เขาบางคนมีอาชีพอะไรเขาก็จะเอาของอันนั้นเนี่ยมาถวายที่พระวิหาร นะคะจริงๆแล้วอย่างโบสถ์ในเมืองเนี่ยก็ไม่ใช่ทุกคนที่ทำการเกษตรบางคนอาจจะบ้านเขาขายพลาสติกบางคนขายของบางคนขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามีอะไรเขาก็เอาสิ่งนั้นเนี่ยมาถวายที่พระวิหารที่โบสถ์แล้วก็โบสถ์ตอนบ่ายเนี่ยก็จะจัดเป็นการประมูล เอาของมาแล้วก็ประมูลกันนะคะมีทานข้าวแล้วก็ประมูลบางคนก็มีข้าวสารคือประมูลกันเป็นแบบสนุกสนานแล้วก็เงินที่ได้จากการประมูลเนี่ยก็เอามาใช้ ในพันธกิจต่างๆของคริสตจักรจึงพอมาอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยก็ไม่เห็นคริสตจักร อย่างคริสตจักรเราก็ไม่ได้มีวันที่เรียกว่าวันขอบพระคุณ แต่ทุกครั้งเนี่ยพอถึงวันขอบพระคุณพระเจ้าเนี่ยหลายทีเนี่ยเราก็จะล้อไปคิดตามธรรมเนียมของฝรั่งที่เขามีวัน Thanksgiving ก็ลองเสิร์ชดูนะคะว่า Thanksgiving ของในถ้าเกิดเข้าไปดูใน Wikipedia เนี่ยเขาจะพูดว่าอะไรเกี่ยวกับวัน Thanksgiving อ่านแล้วก็น่าตกใจนิดหน่อยนะคะเขาบอกว่าอย่างนี้ใน Wikipedia นะคะเขาบอกว่าวันขอบพระคุณเนี่ยเขา Thanksgiving เนี่ยเขาก็เขียนนะคะว่าเป็นวันขอบคุณพระเจ้า เป็นวันฉลองการเก็บเกี่ยวที่เดิมเนี่ยเป็นการแสดงความขอบคุณต่อพระเจ้าเมื่อสิ้นฤดูเก็บเกี่ยว วันขอบคุณพระเจ้าเนี่ยเดิมมาจากเทศกาลที่เกี่ยวข้องกับคริสตศาสนา แต่ปัจจุบันวันขอบคุณพระเจ้าเป็นเพียงแค่วันหยุด ที่ไม่เกี่ยวกับศาสนาที่ฉลองกันในสหรัฐอเมริกาและประเทศแคนาดา ประเพณีนี้เกิดขึ้นภายหลังจากการอพยพของชาวยุโรปมาที่ทวีปอเมริกาเหนือ ในบางเว็บไซต์เนี่ยก็อธิบายวันขอบคุณพระเจ้าตามธรรมเนียมของคนอเมริกันก็บอกว่าวันขอบคุณพระเจ้าเนี่ยเป็นวันที่ชาวอเมริกันรำลึกขอบพระคุณพระเจ้าพระผู้เป็นเจ้าที่ช่วยให้ผู้อพยพมาตั้งรกรากในอเมริกาชุดแรก รอดชีวิตมาได้เมื่อประมาณเกือบ400ปีที่แล้วโดยจะฉลองกันในวันพฤหัสที่4ของเดือนโดยถูกกำหนดเป็นประเพณีประจำปีตั้งแต่ปี 63 ชาวอเมริกันก็จะใช้เวลาอยู่กับครอบครัว แล้วก็รับประทานอาหารมื้อใหญ่ ๆ หรือมื้อสำคัญกิน turkey กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งหนึ่งพอมันอ่านเหตุผล คือว่าเหตุผลเบื้องต้นของวันขอบคุณพระเจ้าเนี่ย มันคือการขอบคุณพระเจ้า มันคือเหตุผลเบื้องต้น แต่มันน่าเสียใจตรงที่ว่าพอมันผ่านมา แล้วเนี่ยไอเหตุผลเบื้องต้นเนี่ย มันแทบจะไม่หลงเหลืออยู่เลย เป็นแค่วันที่คนมากินข้าวกัน เดินพาเหรดกันถ้าที่นิวยอร์กก็จะมีการเป็น Mercy Parade ก็จะเป็น Macy's Parade ก็จะมีพาเหรดกันยิ่งใหญ่ในวัน Thanksgiving เหตุผลเบื้องแรกหรือเบื้องต้นของการขอบคุณพระเจ้าเนี่ยมันคือการรู้สึกสำนึกในพระคุณ คนที่ทำงานเก็บเกี่ยวเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าโหตลอดทั้งปีเนี่ยเขาเก็บเกี่ยวผลผลิตอะไรได้เขาก็รู้สึกว่าที่เขาเก็บเกี่ยวได้เนี่ยเป็นเพราะพระเจ้าทรงดูแลและอวยพระพร หรือแม้แต่คนกลุ่มแรกที่อพยพมาจากอังกฤษหรือจากยุโรปเนี่ยเข้ามาตั้งรกรากที่อเมริกาแล้วตั้งเป็น state คือนิวอิงแลนด์ขึ้นมาเนี่ย ก็เพราะว่าเขารู้สึกเขารอดชีวิตมันไม่ใช่ทุกคนที่ออกมาจากยุโรปและจะสามารถข้ามน้ำข้ามทะเลแล้วมาตั้งรกรากอยู่ที่อเมริกาได้มันมีคนตายไปตั้งเยอะ แต่พอเข้ามาตั้งรกรากได้แล้วเนี่ยสิ่งแรกที่เขาทำคือเขาขอบคุณพระเจ้า แต่เดี๋ยวนี้ถามว่าวัน Thanksgiving คือวันอะไร ก็เป็นวันกินข้าว ไม่มีพระเจ้าอยู่ในวัน Thanksgiving อีกต่อไป สิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าตกใจในเวลาเดียวกัน ทำให้นึกถึง บ่ายวันนี้เนี่ยที่อยากจะเทศนา ถ้าเราจำได้จะมีเรื่องหนึ่งในพระคัมภีร์ เป็นเรื่องที่พระเยซูทรงรักษา คนโรคเรื้อน10 คน อยู่ในพระธรรมลูกาบทที่ 17 ข้อที่ 11 ถึงข้อที่ 19 อยากจะอ่านให้ฟังนะคะ เมื่อพระองค์กำลังเสด็จไปยังกรุงเยรูซาเล็ม พระองค์เสด็จเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีคน เนี่ยนะ พระองค์จึงเสด็จเลียบระหว่างแคว้นสมาเรียและกาลิลี เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีคนโรคเรื้อน10 คนมาพบ พระองค์ยืนอยู่แต่ไกล และส่งเสียงร้องว่าเยซูนายเจ้าข้าโปรดได้เมตตาข้าพระเจ้าทั้งหลายเถิด เมื่อพระองค์ทรงเห็นแล้วจึงตรัสแก่เขาว่าจงไปสำแดงตัวแก่ผู้ปุโรหิตเถิด เมื่อกำลังเดินไปเขาทั้งหลายก็หายสะอาด ฝ่ายคนหนึ่งในพวกนั้นเมื่อเห็นว่าตัวหายโรคแล้วจึงกลับมาสรรเสริญพระเจ้าด้วยเสียงดัง และกราบลงที่พระบาทพระเยซู โมทนาพระคุณของพระองค์คนนั้นเป็นชาวสมาเรีย ฝ่ายพระเยซูตรัสว่ามี10คนหายสะอาดมิใช่หรือแต่9คนนั้นอยู่ที่ไหน ไม่เห็นผู้ใดกลับมาสรรเสริญพระเจ้า เว้นแต่คนต่างชาติคนนี้ แล้วพระองค์ตรัสกับคนเหล่านั้นว่าจงลุกขึ้นไปเถิดความเชื่อของเจ้าได้กระทำให้ตัวเจ้าหายปกติ เวลาที่เราอ่านพระธรรมตอนนี้ค่ะแล้วเราพิจารณาพระธรรมตอนนี้เนี่ยถ้าเราอ่านผิวเผินก็เป็นเหมือนการรักษาโรคปกติธรรมดาที่เวลาที่มีคนที่เมื่อรู้ว่าพระเยซูจะผ่านไปที่ไหนก็จะมีคนมาร้องขอให้พระเยซูทรงรักษาโรค พระเยซูก็รักษาโรคและกระทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยอยู่เป็นประจำ ทุกครั้งที่พระองค์พบปะกับประชาชนก็จะมีคนมาหาฉะนั้นการรักษาโรคเรื้อนของคน10คนนี้เนี่ย มันก็อาจจะดูไม่ได้มีอะไรที่พิเศษ ไม่มีอะไรที่แตกต่าง แต่ถ้าเราพิจารณาเรื่องนี้อย่างดีๆเรามาพิจารณาดูก่อนว่าก่อนอื่นเนี่ยถ้าพูดถึงคนโรคเรื้อน สำหรับคนยิวนั้นเนี่ยคนโรคเรื้อนในสมัยพระคัมภีร์ หรือแม้แต่ในสมัยนี้เนี่ยถึงแม้ว่าสมัยนี้จะมียารักษา ให้หายขาดได้แล้วแต่ในสมัยก่อนเนี่ยถ้ามีคนเป็นโรคเรื้อนเป็นเรื่องที่รุนแรงมีกฎหมายบันทึกเอาไว้เป็นกฎบัญญัติไว้อย่างละเอียดในพระธรรมเลวีนิติบทที่13และก็บทที่14ตลอดทั้งสองบทนั้นเนี่ยอธิบายถึงลักษณะของโรคความร้ายแรงของโรคการจัดการและการรักษาจนกระทั่งหายสะอาด ฉะนั้นแล้วเนี่ยแสดงว่าเรื่องของโรคเรื้อนเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ ในสมัยพระคัมภีร์ คนที่เป็นโรคเรื้อนนั้นเนี่ยก็คือเป็นโรคผิวหนังชนิดหนึ่งที่มีอาการบวมมีแผลผุพองเกิดขึ้นที่ผิวหนัง คนที่เกิดขึ้นก็จะงอกและก็ถ้าเป็นโรคเรื้อนอย่างรุนแรงนั้นเนี่ยก็จะกินเข้าไปถึงในเนื้อด้วย คนที่มีอาการดังกล่าวเนี่ยตามกฎของคนยิวแล้วเนี่ยจะต้องไปให้ปุโรหิตเป็นผู้ตรวจ ถ้าปุโรหิตเห็นว่าโรคนั้นเนี่ยลามไปตามผิวหนังตั้งแต่ศีรษะจรดถึงเท้าและเป็นแผลสดที่เกิดขึ้นปุโรหิตก็จะประกาศ ว่าคนนี้เป็นมลทิน ถ้าผู้ที่ป่วยเป็นโรคนี้แล้วยังไม่ลามไปถึงเนื้อก็จะถูกกักตัวเอาไว้7วัน และเขาเวลาที่อยู่เนี่ยก็จะต้องสวมเสื้อผ้าที่ขาดขาดปล่อยผมและจะต้องปิดริมฝีปากนะคะ และถ้าจะเดินไปที่ไหนจะต้องร้องเอาไว้ว่า มลทิน มลทิน หมายความว่า ไปที่ไหนเนี่ยต้องประกาศตัวเองว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เป็นมลทินนี่เป็นกฎ ที่จะต้องทำนะคะ และเขาก็จะเป็นมลทินไปตลอดเวลาที่เขาเป็นโรคนี้ ฉะนั้นแล้วเนี่ย คนที่เป็นโรคนี้ส่วนใหญ่แล้วจะต้องถูกกักบริเวณออกไปอยู่ตามลำพังในพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยสังเกตว่าพระเยซูคริสต์ทรงเดินเลียบไปทางสมาเรีย และก็กาลิลี เขาเนี่ยไม่ได้อยู่อาศัยอยู่ในชุมชนไปต้องเวลาที่อาศัยต้องไม่อาศัยอยู่ในเขตแดนหรือในเขตชายแดน และถ้าเรารู้และเข้าใจว่าคนยิวกับคนสมาเรียเนี่ยเขาไม่ถูกกัน นั่นหมายความว่าคนที่เป็นมลทินหรือคนที่สกปรก ตามกฎบัญญัติแล้วเนี่ยก็ต้องไปอยู่รวมกับคนที่ในสายตาของคนยิวมองว่าเป็นคนที่เป็นมลทินเช่นเดียวกันจึงต้องไปอยู่ตามเขตแดนชายแดนและต้องไปอยู่ใกล้กับสมาเรียคนยิวนะคะอยู่ใกล้กับสมาเรียเนี่ย มันมีความหมายที่มันเป็นความเจ็บปวดในชีวิตเวลาคนยิวจะเดินทาง แม้ว่าทางนั้นเนี่ยทางถ้าต้องผ่านสมาเรียแม้ว่าจะเป็นทางที่ใกล้กว่าก็ตาม จะไม่เดิน ยอมที่จะเดินอ้อม เพื่อจะไปและไม่เดินแม้แต่จะย่างกายผ่านสมาเรีย ฉะนั้นคนที่เป็นโรคนี้เนี่ยในพระธรรมลูกาบทนี้คนที่กล่าวถึงคนที่โรคอาศัยอยู่เขาก็เป็นหมู่บ้าน อาศัยอยู่ด้วยกันฉะนั้นคนที่เป็นโรคเรื้อนณเวลานี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ความเจ็บปวดทางด้านร่างกาย ก็ส่วนหนึ่ง เพราะในสมัยนั้นเนี่ยถ้าเราเคยเป็นแผลตามผิวหนังเนี่ยเราก็จะทราบอยู่ว่ามันก็มีความทรมานของอาการเพราะมันทั้งบวมทั้งผุพองแต่ความเจ็บปวดทางด้านจิตใจเนี่ยมันมากกว่านั้น มากกว่าความเจ็บปวดทางด้านร่างกาย แม้ว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามีครอบครัวสามีหรือภรรยาถ้าใครเป็นโรคนี้ขึ้นมาตัวเองก็ต้องออกไปจากครอบครัว อยู่ในบริเวณที่มีคนเป็นโรคเหมือนกันบางคนก็ตาย ในค่ายหรือบางคนก็มีชีวิตอยู่ก็ต้องอยู่รักษาจนกระทั่งหายดีและจะต้องไปเจอกับปุโรหิตอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ปุโรหิตตรวจว่าหายดีแล้วจริงๆจึงสามารถกลับเข้าสู่ชุมชนได้ฉะนั้นเราไม่มีทางรู้เลยว่าจะกินระยะเวลาเท่าไหร่ ในเวลานั้นเองเนี่ยถ้าเรารู้ว่าคนถ้าเราต้องบอกตัวเราเองว่าเราเป็นมลทินอยู่ตลอดเวลา มันเป็นความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นนะคะและกิจกรรมทางศาสนาสำหรับคนยิวเนี่ยการร่วมกิจกรรมในศาสนาเป็นสิ่งใหญ่สำหรับเขาเพราะว่าการดำเนินชีวิตของเขาเนี่ยมันล้อไปตามกิจกรรมทางศาสนา คนที่เป็นโรคเรื้อนเนี่ยคือแม้แต่อาศัยก็ต้องอาศัยอยู่นอกค่ายฉะนั้นเนี่ยพูดถึงเรื่องของกิจกรรมทางศาสนาก็ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเขาไม่มีทางที่จะเข้าร่วมได้อยู่แล้ว คนกลุ่มนี้เนี่ยในพระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูทรงเดินเลียบไปทางสมาเรียและกาลิลีผ่านไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง หมู่บ้านนั้นเนี่ยเป็นหมู่บ้านของคนโรคเรื้อน คนโรคเรื้อนเมื่อเจอพระเยซูอยู่แต่ไกลเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าพระเยซูเนี่ยเป็นคนยิวหนึ่งเป็นคนยิวสองพระเยซูเป็นคนปกติธรรมดา ฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปเดินไปเฉียดใกล้พระเยซูอยู่แล้วฉะนั้นเราก็จะไม่เห็นลักษณะการที่เขาเข้าไปหาพระเยซูเกาะชาย ฉลองพระองค์แล้วร้องขอให้พระเยซูทรงช่วยรักษาให้เขาหายเนี่ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเขาเห็นพระเยซูอยู่แต่ไกลแล้วเขาบอกพระเยซูว่าพระเยซูเจ้าข้าโปรดเมตตาข้าพระองค์ทั้งหลายด้วย เขาไม่ได้ขอพระเยซูทรงรักษาให้หายแต่บอก เมตตา เขาด้วย สิ่งหนึ่งที่พระเยซูทรงกระทำพระเยซูไม่ได้เดินเข้าไปหาเขาหนึ่งแต่พระเยซูบอกว่าจงไปสำแดงตัวแก่ปุโรหิต พระเยซูไม่ได้บอกเขาว่าโรคนี้จงหาย หรือเจ้าได้รับการรักษาแล้วแต่บอกว่าจงไปสำแดงตัวแก่ปุโรหิต และในระหว่างที่คนกลุ่มนั้นทั้ง10คนกำลังเดินทางที่จะ ระยะทางจากเลียบสมาเรียกาลิลีเข้าไปที่เยรูซาเล็มเนี่ยใช้เวลาและถามว่าเวลาที่เขาถูกกักบริเวณเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ใกล้ชุมชนอยู่แล้วในระยะเวลาที่เขาเดินทางมานั้นเนี่ยคนที่ทั้ง10คนนั้นก็มองดูแล้วเห็นว่า ตัวเองหาย เป็นปกติแล้ว ในเรื่องนี้เนี่ยมี10คนที่หายแต่มี1คน คนนี้เป็นชาวสมาเรีย เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะไปหาปุโรหิตอยู่แล้ว ในระหว่างที่เขาเห็นว่าโรคของเขาเนี่ย ผิวหนังของเขามันหายดีและสะอาด เขาหันกลับมา และรีบกลับไปหาพระเยซู ไปเพื่อที่จะสรรเสริญพระเจ้าและขอบคุณพระองค์ สิ่งที่น่าสนใจเพราะว่า พระเยซูไม่เคยถามถ้าเราดูเวลาที่พระเยซูรักษาโรคใครก็ตาม พระองค์ไม่เคยถามเลย ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากการรักษาแล้ว แต่ครั้งนี้เนี่ย คนนี้เดินกลับมาพระเยซูทรงตรัสถามเขาว่า มี10คนหายสะอาดมิใช่หรือ แต่9คนนั้นอยู่ที่ไหน เรื่องนี้จริงๆแล้วถ้าจบลงแค่ว่าทั้ง9คนนั้นก็หายสะอาดทั้ง10คนนั้นก็หายสะอาดเป็นปกติก็ดูเป็น happy ending ไม่มีอะไรจากนั้น แต่คำถามของพระเยซูเป็นสิ่งที่น่าสนใจ เพราะว่า คนโรคเรื้อนในสมัยนั้นเนี่ยความทุกข์ของเขาเกิดขึ้นมา การรักษาของพระเยซูให้หายเนี่ยมันมีความหมายมากกว่าหายโรค มันมีความหมายว่าเขาได้ชีวิตเขากลับคืนมา ความหมายมันยิ่งใหญ่กว่าแค่ ถ้าใครเป็น มีความเจ็บป่วยไม่สบายอยู่ในร่างกายของตนเองในระยะเวลาหนึ่ง เมื่อโรคนั้นเนี่ยมันหายเป็นปกติแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่หายโรคแต่ชีวิตเขาได้กลับคืนมาเขารู้สึกว่าเขาถูกชุบให้ฟื้นขึ้นมาเหมือนมีชีวิตใหม่ทั้งทางด้านกายภาพทางด้านสังคมทางด้านศาสนาฉะนั้นการหายโรคของเขาเนี่ยมันนำชีวิตเขากลับคืนมาและมันนำเขากลับคืนมาสู่ชุมชน พระเยซูถามว่า10คนหายสะอาดมิใช่หรือแต่9คนนั้นอยู่ที่ไหนไม่เห็นมีผู้ใดกลับมาสรรเสริญพระเจ้า เว้นแต่คนต่างชาติคนนี้ อีก9คนหายไปไหน หากพี่น้องสังเกตว่าการรักษาของพระเยซูในครั้งนี้เนี่ย ไม่ได้มีการแตะตัวไม่ได้มีการ บอกเขาว่าจงหายสะอาด เราอาจจะคิด9คนนั้นอาจจะคิดว่า ไม่ได้รู้สึกว่าพระเยซูรักษาเขาให้หายก็ได้ หรือเขาตื่นเต้นมากกับการหายโรคของเขาระยะเวลาในการเดินกลับไป ที่เยรูซาเล็ม ก็นานพอสมควรจะกลับมา ขอบคุณพระเยซูอีกมันก็เป็นทริปที่ไกลเกินไป จริงๆแล้วคนสมาเรียนเขาไม่ได้รอ ว่าเขาตรวจจนกระทั่งหายดีแล้ว แต่เมื่อเขาเห็นว่าตัวเขาสะอาดแล้ว เขารีบกลับมาขอบคุณพระเจ้า แต่ในขณะที่อีก9คนต้องการการพิสูจน์ต้องการการเจ็บต้องการการตรวจสอบ ทุกอย่าง จึงทำให้ ไม่ได้กลับมาและขอบคุณพระเจ้า สิ่งหนึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญคนคนนี้ที่หายจากโรค เขาเห็นคุณค่าการรักษาของพระเจ้ามากกว่าแค่สิ่งที่มองเห็น สิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงยกย่องชายคนนี้ชายที่เป็นชาวสมาเรียนี้คือหัวใจแห่งการขอบพระคุณ รู้จักขอบคุณพระเจ้ารู้จักสรรเสริญพระเจ้า และ เขากลับมาเขาก้มกราบที่พระบาทของพระเยซู และขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระเจ้า หากเรามีโอกาสกลับมานั่งใคร่ครวญชีวิตของเรา ข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่าชีวิตของ เราแต่ละคนเรามีช่วงเวลา ที่เราร้องทูลขอจากพระเจ้าเรามีช่วงเวลาแห่งความรู้สึกคร่ำครวญไม่เป็นคำและเมื่อ เราได้รับคำตอบจากพระเจ้าแล้ว เราได้รู้สึก ที่จะขอบคุณพระเจ้า หรือหัวใจแห่งการขอบคุณพระเจ้าเนี่ยมันอยู่ในนิสัยอยู่ในอุปนิสัยในชีวิตของเราเนี่ยมากน้อยแค่ไหน ถ้าเรามีโอกาสได้ทบทวนชีวิตของเราตลอดเวลาในชีวิตของเราเนี่ยเราเป็นเหมือนหนึ่งคน หรือเป็นเหมือน9คนนั้น คนไทยถูกสอน ให้รู้จักบุญคุณ เป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนไทยจริงๆแล้วเนี่ยในการอ่านพระคัมภีร์ลองอ่านพระคัมภีร์ด้วยสายตาจากชีวิตที่เราถูกสั่งสอนมาเวลาที่ข้าพเจ้าอ่านพระธรรมตอนนี้เนี่ยด้วยความที่เราเป็นคนไทยเราอ่านพระธรรมตอนนี้เนี่ยเราก็จะรู้สึกเดียวว่าจริงๆแล้วมันต้องกลับมาขอบพระคุณพระเจ้าเขารักษาโรคเราให้หายเป็นพระคุณของพระเจ้า มีเพลงเพลงหนึ่งที่ข้าพเจ้าชอบมากแล้วก็จริงๆวันนี้ก็ request ไป คือเพลงนับพระพร แม้ความทุกข์ลำบากเกิดขึ้นแก่ท่านเมื่อใด มีภาระ หนัก ท่านคิดว่าแบกไม่ไหว หันมานับพระพรย้อนดูนับทีละอัน แปลกแต่จริงแน่แล้ว พระเจ้าทรงโปรดให้ท่าน เวลาที่เรารู้สึกว่าไม่น่าจะขอบพระคุณพระเจ้าที่สุดจริงๆแล้วนั่นคือเวลาที่ดีที่สุด ที่จะขอบคุณพระเจ้า เวลาที่มีความทุกข์มากที่สุดในชีวิต หันกลับมาย้อนดูพระคุณย้อนดูพระพรและในเพลงนี้ว่าให้นับและนับทีละอัน และท่านจะรู้ว่ามันนับไม่ถ้วน พระธรรม2โครินธ์บทที่9ข้อที่15บอกว่าจงขอบคุณพระเจ้าเพราะของประทานซึ่งพระองค์ทรงประทานนั้น เหลือจะพรรณนาได้ ชีวิตของเราแต่ละคน หลายครั้งเราห่างเหินจากพระเจ้า เขาบอกว่ายาม มีทุกข์มักเรียกหาพระเจ้า ยามสุขสันต์มักลืมพระผู้ช่วย กระทำตัวห่างเหินพระเจ้า ยามมีทุกข์มักเรียกหาพระเจ้าคุกเข่าลงอธิษฐานขอสุข เพลงนี้ถ้าเกิด ร้องมันเป็นส่วนหนึ่งของเพลงนะคะ ถ้าเนาะ ลองร้องย้อนไปย้อนมา เวลาที่เรามีความทุกข์เราคุกเข่าขอสุข แต่พอเรามีสุขเราก็ลืมว่าสุขมาจากที่ไหน ชีวิตของเราแต่ละคนอุปนิสัยที่สำคัญและเป็นอุปนิสัยเริ่มต้นสำหรับชีวิตของคริสเตียนคือการเรียนรู้จากคำว่าขอบคุณพระเจ้า ตื่นเช้ามาสิ่งแรกข้าพเจ้าอยากหนุนใจพี่น้องว่า ทุกเช้าตื่นขึ้นมาสิ่งแรกทุกเช้าและก่อนนอนสิ่งที่ข้าพเจ้าทำเสมอคือเมื่อตื่นเช้าขึ้นมาขอบคุณพระเจ้าที่ยังมีลมหายใจที่พระเจ้ายังจะใช้อีกหนึ่งวัน บนแผ่นดินโลกนี้และก่อนนอนรู้สึกขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ พระเจ้าดูแลปกป้องอารักขาขอบคุณพระเจ้าแม้ว่ามีความทุกข์มีความสุขแต่พระเจ้าให้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างหากเรามีนิสัยแห่งการขอบพระคุณ สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราคือทัศนคติ ในแง่บวกที่เกิดขึ้นในชีวิตเพราะว่าชีวิตมันมีแต่การขอบพระคุณนะคะ แต่ถ้าเรายิ่งคิดในเชิงลบเหมือนเราแช่งวันเวลาของเราเอง ฉันอยากให้การขอบคุณพระเจ้าเป็นส่วนหนึ่งและเป็นชีวิตของเราทั้งหลายและเป็นอยากให้ชีวิตคริสเตียนเราเติบโตขึ้นในความเชื่อเติบโตในจิตวิญญาณของเราเนี่ยอยากให้เรามีชีวิตเรามีหัวใจแห่งการรู้จักขอบพระคุณและเมื่อเราสร้างนิสัยแห่งการขอบพระคุณแล้วเนี่ย เราจะเป็นคนที่น่ารักทั้งต่อ ตัวเองต่อคนอื่นและต่อพระเจ้าเราจะรู้สึกว่าเราอยากจะขอบพระคุณเราอยากจะขอบคุณทุกคนเราอยากจะขอบคุณพระเจ้าเราอยากจะขอบคุณสิ่งสารพัดต่างๆและอยากให้เราเป็นเหมือนหนึ่งคนนั้น เมื่อพระเจ้าได้ประทานสิ่งดีๆในชีวิตของเรา อย่าลืมว่าสิ่งนั้นมาจากที่ไหน ขอพระเจ้าจะอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ